สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hamu Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มีพระมาแนะนำเพื่อนๆหนึ่งองค์นะครับ ก็คือพระสมเด็จข้างบัวเจ้าคุณเที่ยงวัดระฆังโฆสิตาราม ปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งพระสมเด็จข้างบัวเจ้าคุณเที่ยงวัดระฆังปี สองห้าศูนย์เจ็ด นี้เนี่ยนะครับ ก็ได้มีการจัดสร้างจากเนื้อดินหุ่นหรือว่าเนื้อดินไทยนะครับ จากพิธีการสร้างรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ในปี สองพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆพระชุดนี้นะครับ ท่านเจ้าคุณเที่ยงนะครับ ซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เจ้าอาวาสวัดระฆังในขณะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ได้จัดสร้างนะครับ พระชุดนี้เนี่ยนะครับ ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะจัดสร้างในวาระเดียวกับพระสมเด็จวัดระฆังปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปวัดระฆังนะครับ ก็จะเห็นรูปหล่อของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ซึ่งดินที่นำมาใช้ในการสร้างพระชุดนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นดินที่ใช้หล่อนะครับ หุ้มด้านนอกนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าเนื้อดินตรงนั้นเนี่ยนะครับ ท่านสมเด็จเจ้าคุณเที่ยงเนี่ยนะครับ ท่านมองว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท่านก็เลยเสียดายนะครับ แล้วก็นำมาใช้ในการปลุกเสกพระนะครับ แล้วก็นำมาผสมกับผงพุทธคุณต่างๆนะครับ ของวัดระฆังโฆสิตาราม ผสมกับผงวิเศษต่างๆนะครับ ที่รวบรวมมาได้นะครับ ผงพุทธคุณนะครับ ผงเก่าของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ในส่วนของพิธีในการปลุกเสกนะครับ ก็มีการปลุกเสกนะครับ โดยพระเกจิสายวัดระฆังนะครับ ซึ่งก็เป็นพระนะครับ สายวัดระฆังทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ หลวงปู่นาควัดระฆัง เจ้าคุณเที่ยงวัดระฆังนะครับ ถ้าเราพูดถึงพุทธคุณเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าไม่แตกต่างจากพระสมเด็จนะครับ ของวัดระฆังทุกรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระคนที่เก็บสะสมพระสายวัดระฆังเนี่ยนะครับ ก็ควรจะมีเก็บไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธคุณเนี่ยก็ถือว่านำมาใช้แทนพระรุ่นแพงๆของวัดระฆังได้เลยนะครับ ยิ่งพระที่สร้างในยุคใกล้ๆกันนะครับ อย่างสมเด็จร้อยปีวัดระฆังเนี่ยนะครับ ราคาก็ ถือว่าเป็นหลักหมื่นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะมีพระสมเด็จวัดระฆังเอาไว้ใช้นะครับ แบบสนิทใจเนี่ยสามารถที่จะพึ่งพาพุทธคุณได้ พระชุดนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นพระที่มีพุทธคุณดีมากรุ่นหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับในส่วนของเนื้อพระนะครับ อยากให้เพื่อนๆชมไปพร้อมๆกันนะครับว่าพระชุดนี้เนี่ยนะครับออกแบบได้อย่างสวยงามนะครับ มีลักษณะของการแกะนะครับ บัวนะครับ มีดอกบัวต่างๆนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นสมเด็จข้างบัวนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็อยากจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ หมุนให้ดูรอบๆนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับจะปั๊มตราคณะสี่วัดระฆังนะครับ ซึ่งเป็นพระชุดนี้เนี่ยเป็นพระแท้แน่นอนนะครับ ของเก๊เนี่ยผมมองว่าไม่ไม่มีนะฮะ แต่อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าพระชุดนี้เนี่ยเป็นพระที่ถือว่านะครับมีพุทธคุณดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับได้รับชมนะครับในคลิปนี้นะครับใน อี พี นี้นะครับว่าพระชุดนี้เนี่ยมีความสวยงามยังไงนะครับ ลักษณะของเนื้อหานะครับก็จะแตกต่างจากพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่ได้เรียนไปเมื่อตอนต้นนะครับ ก็คือเป็นการนำดินจากเนื้อดินหุ่นนะครับ เนื้อดินไทยเนี่ยมาผสมนะครับกับผงพุทธคุณต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาของมวลสารของพระชุดนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีความเข้มนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับจะบอกเพื่อนๆก็คือว่าพระชุดนี้เนี่ยเขามีการนำเอ่อไปเผาไฟด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีลักษณะของอ่ะผมให้ดูอีกองค์หนึ่งนะฮะ ซึ่งเคยทำใน อี พี ก่อนให้ได้รับชมไปนะครับ เดี๋ยวลองลองมาดูนะฮะ ก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นลักษณะของเอ่อเนื้อสีวรรณะนะครับ ค่อนข้างเข้มนะครับ ให้โฟกัสนิดหนึ่งนะครับ สีจะค่อนข้างเข้มนะครับ เหมือนกันด้านหลังก็จะปั๊มนะครับ ตราคณะสี่วัดระฆังเช่นเดียวกันนะครับผมพลิกด้านหลังของพระสมเด็จนะครับ ข้างบัวให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นตราเดียวกันนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ จะเป็นโทนออกสีดำนะครับ ก็จะเป็นตราคณะสี่วัดระฆังเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นปีที่มีการจัดสร้างพระนะครับ ของวัดระฆังเนี่ยที่มีชื่อเสียงเนี่ยมากมายนะครับ ผมเชื่อว่านักสะสมนะครับ ก็จะให้ความสนใจพระชุดนี้เป็นอย่างมากนะครับ ผมก็จะให้ดูนะครับ เนื้อหาของพระชุดนี้นะฮะ นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปดูใน อี พี ก่อนได้นะครับสำหรับพระ ทรงสามเหลี่ยมนะครับ ที่ผมได้ทำให้เพื่อนๆได้รับชมไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมก็เลยนำมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือเป็นคณะสี่วัดระฆัง นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมีการผ่านตานะครับกับให้กับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆที่ติดตามช่อง Hamu Channel น่าจะเคยเห็นมาบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นอย่างนี้เนี่ยสามารถเก็บได้เลยนะครับนำมาบูชานะครับนำมา คล้องคอเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นได้อย่างหนึ่งว่าเรื่องของพุทธคุณนะครับ เรื่องของพุทธคุณของพระชุดนี้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าจะมีพุทธคุณดีแค่ไหน เพราะว่าอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับว่า วิธีการในการปลุกเสกนะครับ พิธีดีเนื้อหาดีนะครับ เจตนาในการสร้างดีเนี่ย พระ ที่เรานำมาใช้ก็มีพุทธคุณดี นะครับ มั่นใจได้ นะครับ ในขณะเดียวกันถ้า เรา ไม่มั่นใจในพระนะครับ มันก็เหมือนกับเราขาดความมั่นใจในการที่เราจะทำอะไรก็ตามนะครับ เราสังเกตนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูว่าถ้าเรามีความมั่นใจนะครับ เรามั่นใจในการที่เราจะอาราธนาพระ สักองค์หนึ่งนะครับ ขึ้นคล้องคอแล้วเนี่ย นะครับ เวลาเราทำอะไรเราจะเกิดความมั่นใจ นะครับ เพราะเราตั้งมั่นใน คุณของพระพุทธเจ้านะครับ เราไปถึงพุทธคุณของพระเครื่องที่เราได้ใช้ นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับ บางคนเนี่ยก็มองในเรื่องของพุทธศิลป์นะครับ เรื่องของการ ทำนะครับ เรื่องของการแกะพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าพระชุดนี้นะครับ เป็นพระ เซตหนึ่งเลยนะครับ เป็นชุดชุดหนึ่งเลยที่ ถือว่า น่า สะสมนะครับของวัดระฆัง นะครับ ผมจะค่อยๆหมุนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าพระชุดนี้เนี่ยนะครับ มีความสวยงามยังไงนะครับ ผมจะเอียงข้างนิดนึงนะครับ เพื่อนๆจะเห็น ลวดลายนะครับ ที่เขาแกะในแม่พิมพ์นะครับ บางคนก็อาจจะมองว่าเอออาจจะมีการแกะที่แปลกนะครับ แต่ในลักษณะของการแกะที่แปลกนั้นก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาจัดสร้างแล้วก็เจตนาในการจัดสร้างของท่านเจ้าคุณเที่ยงวัดระฆังด้วย นะครับ ดูด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ จะค่อยๆหมุนให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ ซึ่งพระชุดนี้นะครับถือว่า เป็นวัตถุมงคลนะครับที่สร้างชื่อให้กับ เจ้าคุณเที่ยงนะครับเจ้าอาวาสวัดระฆังในขณะนั้น นะครับก็คือสมเด็จเนื้อดินนะครับหรือว่าพระปิดตาเนื้อดินนะครับหรือถ้าจะเรียกให้ถูกก็คือ พระสมเด็จข้างบัวนะครับเจ้าคุณเที่ยงปีสองห้าศูนย์เจ็ด นะครับสร้างจากเนื้อดินหุ่นนะครับในการหล่อสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีนะครับในปี สองพันห้าร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมอยากจะฝากพระ ชุดนี้นะครับให้กับเพื่อนๆได้ร่วมกันพิจารณานะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของช่อง Hamu Channel ด้วยนะครับแล้วเราจะได้มีพระดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมในครั้งต่อๆไป นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ